สวัสดีครับเพื่อนๆเกษตรครับ ทั้งนี้แหล้วครับ เพื่อนๆมื้อนี้อากาศดีครับ บ่ได้พ้อกันประมาณสองอาทิตย์แล้วครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับตั้งแต่มื้อที่พาลูกๆมาทำความสะอาด สวนมะพร้าวนะครับ มื้อนี้ผมจะพาเพื่อนๆเกษตรนะครับมาเบิ่งระบบน้ำนะครับในพื้นที่ธนกรฟาร์มว่าเขาใส่ระบบน้ำแบบใดในการรด ต้นมะพร้าวนะครับ เพื่อนๆตามมาทางนี้เลยครับ ต้นมะพร้าวหลังฟาร์มนะครับชุดที่ว่า พามาเบิ่งรอบที่แล้วนะครับ ตอนนี้ฝนบ่มีแล้วครับบ่มีเกือบสามอาทิตย์แล้ว นะครับ วิธีให้น้ำนะครับ วิธีให้น้ำของเฮานะครับเพื่อนๆครับ นะแบบนี้นะครับแล้วก็จะเพื่อนๆ เดี๋ยวตามผมมาเบิ่งท่านนี้นะครับ เห็นนะครับเพื่อนๆครับ ผมยืนนี่ผมจะใช้วิธีการอันให้น้ำทางไอ แบบน้ำหยดนะครับ โดยใส่ท่อ พี อี นะครับอันนี้เป็นท่อลอยนะครับ ท่อลอย น้ำที่ใส่เนี่ยนะครับจะเป็นน้ำบาดาลนะครับ ซึ่ง ผมขุด ใส่ เป็นน้ำในฟาร์มหมูมาก่อนนะครับก็จะใส่ตัวนี้นะครับ เข้ามาในการเฮ็ดระบบน้ำหยดให้กับต้นมะพร้าวนะครับสาย พี อี ที่ผมใส่เนี่ยครับเป็นเบอร์ยี่สิบนะครับแคบสมนะครับเพื่อนๆครับเราก็จะใส่หัวหัวน้ำหยดแบบนี้ครับ ซึ่งมีขายทั่วไปนะครับที่ร้านขายวัสดุการเกษตรนะครับ อันนี้ผมซื้อที่โกบอนนะครับ อันนี้มีแล้วครับเพื่อนๆครับ ให้ประมาณมือแล้วประมาณ ชั่วโมงหนึ่งก็เพียงพอแล้วครับ เพื่อนๆจะต้องเช็คมันเช็คนะครับ บางเทื่อมันจะมีไอตัวตัวฝุ่นนะครับมาปิดตรงจุกนี่ครับจุกที่เราจะปรับให้ ความ แรงของน้ำนะครับออกหน่อยออกหลายนะครับเนี่ยครับปกติน้ำก็ออกหลายวันนี้ นะครับ อันนี้คือระบบลอยนะครับ อาจจะสังเกตได้ว่าผมใส่วิธีการลอยนะครับลอยสาย ขึ้นมาจากพื้นดินนะครับประมาณจาก สี่สิบเซน สี่สิบ ห้าสิบเซนนะครับ เพื่อ เพื่อที่เวลาตัดหญ้านะครับเพื่อนๆครับ ตัดหญ้าเนี่ย จะบ่ไปโดนสายนะครับ คนตัดหญ้าก็ บ่ต้องระวังหลายนะครับ ก็จะเฮ็ดให้การทำงาน ของคนที่เขามาทำความสะอาด <coughs> หญ้านะครับเป็นงานด้วยความ สบายนะครับบ่ต้องมาระวังว่าจะโดนท่อพีอีนะครับเนี่ย นี่ครับเนี่ยเพื่อนๆครับ อยู่นี่เขาจะมีสองแบบครับเพื่อนๆมีวิธีการเดินท่อลอย แล้วก็จะฝังดินครับอีกอีกระบบหนึ่งก็จะฝังดิน งานของเขาก็มันเช็คอะครับ ลงมาเบิงกับมันเช็คว่าหัวใดออกหน่อยออกหลายนะครับแล้วก็มาเบิงจุกนี่แหละครับเพื่อนๆครับอันนี้ก็ใส่ได้โดนนะครับได้สองปีกว่าแล้วครับจุกนี่ น้ำเพียงพอเลยครับนี่ครับ เวลา ดูแลนะครับดูแลง่าย แน่นแน่นง่ายครับแล้วว่าใครมีปัญหา นะครับ เดี๋ยวเพื่อนตามผมมาเบื้องหน้านี้นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆครับ ความชุ่มชื่นนะครับ ผมว่าเพียงพอเลยนะครับสำหรับพื้นที่สวนมะพร้าวนะครับที่บ่มีร่องน้ำนะครับ คือจังภาคกลางหรือว่า แปลงที่เพิ่นมีแหล่งน้ำนะครับก็จะใช้ระบบน้ำหยดแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับก็จะเฮ็ดให้ดินชุ่มชื้นได้นะครับเวลาการให้ปุ๋ยนะครับก็ให้บริเวณโคนต้นตรงนี้ครับ แบบนี้ผมคิดว่าเพียงพอแหละครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ จันครับ กำลังออกรอบข้อเลยครับ ต้นนี้เป็นต้นที่ผมพามาเบิงเมื่ออ่าคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้ก็มีจันอยู่ประมาณ โอ้รอบรอบข้อเข้ากันครับ โอ้ตัวต่อ นะครับอันนี้คือระบบน้ำแบบลอยนะครับเพื่อนๆครับสบายเลยครับ ผู้ใดมีเอ่อ มีบาดาลนะครับ มีปั๊มน้ำอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆครับก็ใส่ท่อพีอีนะครับ ท่อพีอีเดินเข้ามา เดินเข้ามานะครับตรงจุดที่มีต้นมะพร้าวเข้าครับ แล้วเข้าก็เชื่อมต่อ ระบบน้ำหยดเข้าไปเลยครับ ดูแลง่ายครับดูแลง่ายจัดการง่ายนะครับต้นมะพร้าวเข้าก็มีน้ำอ่าตลอดนะครับนะ ต้นที่อยู่ด้านหน้านะครับต้นที่ผมพาเพื่อนๆนะเบิ้งแหละครับ สวยครับถ้าได้แบบนี้เข้าก็ชื่นใจครับเพื่อนๆครับ น้ำถึงปุ๋ยถึงนะครับช่วงเอามาเอาผลก็ ถ้าดินบ่ดีนะครับเพื่อนๆครับถ้าดินบ่ดีก็ ต้องใส่ปุ๋ย นะครับต้องใส่ปุ๋ยโดยเฉพาะตัวปุ๋ยสูตรที่ด้านหลังมันค่อนข้างสูงนะครับสามห้า สามแปด สี่สิบนะครับเพื่อนๆใส่ได้เลยครับ แต่ว่าอยู่นี่ผมยังไม่ได้ใส่หลายนะครับส่วนมากผมใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ นะครับ แต่ทางวิชาการ เพิ่นแนะนำมากก็คือเวลาที่จะเอาดอกเอาผลนะครับเอามาเอาผลเนี่ยให้ใส่ปุ๋ยสูตรตัวละลังค่อนข้างสูงนะครับสามห้า สามแปด สี่สิบประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ จันกำลังออก นะครับ เวลาเข้าฤดูหนาวครับก็จะแห้งไว้ ดินก็จะแห้งไว้นะครับเพื่อนๆครับ แบบนี้ก็ สบายๆครับเฮายางเช็คเลยครับยางเช็คตัวใดออกหน่อยนะออกหน่อยออกหลายนะครับ เอาแบบนี้เฮาก็สบายใจครับ แรงนี่บ่มีปัญหาแน่นอนครับเพื่อนๆออกแบบดีๆนะครับเขาจะได้เฮ็ดงานง่ายๆ แต่ก็มีข้อเสียนะครับระบบน้ำแบบลอยลอยจากพื้นเลยนะครับ เขาต้องเฮ็ดเสาเฮ็ดเสาเพื่อที่จะยกระดับ ท่อ พี อี นะครับขึ้นมานะครับบางคนก็จะเอาสะดวกเลยครับก็คือวางกับพื้นดินเลยแล้วก็ ใส่ระบบหูไอตัวมินิสปริงเกอร์นะครับหรือว่าเป็นหัวน้ำหยดเลย นะครับอะไรคือกันนะครับ เพียงแต่อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ ใน thanakornfarm เฮาใส่งานนะครับ นะครับ ออกหน่อยออกลายปั๊บได้ครับปั๊มน้ำ ตัวลายนี่นะครับผมจะคุ้มต้นมะพร้าวทั้งหมดนี่ประมาณเกือบสามสิบต้นนะครับ น้ำนี่เพียงพอเลยครับค่อนข้างแรงนะครับ นะครับบางหัวก็ค่อนข้างแรงเลยครับชุ่มชื้นเลย นะครับ เวลาให้ปุ๋ยก็จะให้บริเวณโคนต้นนี่แหละครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวหนาแรงนี่ อีกจังน้อยต้องต้องใส่ปุ๋ยครับเพราะว่าอ่านาดินมันแห้งนะครับต้องให้ธาตุอาหารให้สมบูรณ์แน่นะครับ ก็เป็นข้อสังเกตอีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่ เพื่อนๆ ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปในคลิปที่แล้วนะครับเรื่องของพื้นที่ลุ่มนะครับนะครับจะเห็นว่าอ่าเดี๋ยวแพนเข้ามาเบื้องตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ มันจะต่ำนะครับ ต่ำการเจริญเติบโตก็จะชะงักไปนะครับระบบรากการเดินของรากนะครับก็จะบ่ดีเท่าที่พื้นที่ดอนนะครับเพื่อนๆเห็นตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้กับตัวนี้นะครับเนี่ยครับแตกต่างกันในเรื่องของพื้นที่ดอนนะครับกับลุ่มนะครับเวลาฤดูฝนน้ำท่วมขังอันนี้น้ำบ่ท่วมขังนะครับ ใหญ่ต่างกันเลยครับเบื้องโค่นต้นเนี่ยครับเพื่อนๆเบื้องโค่นต้นนะครับเบื้องโค่นต้นเบื้องลำต้นนะครับ แล้วใบใบสวยกันครับแต่ว่าขนาดของกอนะครับของกอของลำต้นเนี่ยนะครับมีความแตกต่างกัน งั้น ขอสังเกตเลยคือถ้าผู้ใดจะปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้หรือว่าต้นมะพร้าวนี่นะครับ ผมว่าส่วนมากเลยนะครับต้องต้นไม้ต้องการความชุ่มชื้น นะครับต้องการความชุ่มชื้นแต่ไม่ต้องการถึงขนาดน้ำท่วมขังนะครับนะ นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตในการเฮ็ดสวนนะครับเนาะ <laughs> ในพื้นที่ธนกรฟาร์มนะครับนกหลายหลายครับผมเลี้ยงนกนะครับแล้วก็นกธรรมชาตินะครับที่เขามาเนี่ยนะครับเพื่อนๆครับ โดยเฉพาะนกเขานะครับนกเขา นกเขานกกระจอกอะไรต่างๆนะครับนกเขาชาวว่านะครับเขาเล็กเขาใหญ่นะครับ มาเฮ็ดรังนะครับมาเฮ็ดรังนะครับมาสร้างรังอยู่ ต้นไม้นะครับในพื้นที่นะครับเยอะมากเลย นะครับถ้ามาเบิ่งตอนเช้าเนี่ยนะครับ โอ้จะเห็นว่านกนก เยอะมากๆนะครับนะ อันนี้ก็คือเป็น วิธีในการให้น้ำนะครับ ระบบน้ำหยดนะครับแบบ ลอยจากพื้นนะครับ นะครับเพื่อนๆท่านใดกำลังคิดจะเฮ็ด ระบบน้ำให้กับต้นไม้อยู่นะครับที่จริงใส่ได้ทุกกับทุกต้นแหละครับ ทั้งต้นมะพร้าวแล้วก็ต้นไม้ไม้ผลทุกอย่างนะครับ เพื่อนๆก็ไปออกแบบต่อยอดได้นะครับ แบบว่างกับพื้นเลย นะครับหรือว่าจะลอยพื้นแบบผม นะครับลอยขึ้นมาก้นตัดหญ้าข้างล่างก็ตัดง่าย นะครับแต่ก็จะมีข้อเสียหรือว่าค่าใช้จ่ายเพิ่มก็คือเฮ็ดเสาแบบนี้ครับเอาผมจะใส่เสาเหล็กเลยครับเพื่อนๆครับใส่เสาเหล็กใส่ท่อประปานะครับสี่หุ่นนะครับเชื่อมเป็นง่ามแล้วก็ พาดสาย นะครับอันนี้ใส่ได้โดนครับใส่ได้โดนแล้วก็ ผมว่ามีประสิทธิภาพการดูแลง่ายการจัดการง่ายการแม่นแน่นเรื่องระบบน้ำตันน้ำยังในเฮ็ดง่าย นะครับนะ โอเคครับ เพื่อนๆครับฝากกันด้วยครับ หนาวมาแล้วครับ ลมหนาวมาอากาศแห้งไว้นะครับดินแห้งไว้ระบบน้ำสำหรับต้นไม้สำคัญนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆครับผมพามาเบิ่งท่านอีกนิดนึงนะครับ ตามมาเลยครับ ตามมาเบิ่งด้านนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับอันนี้คือฝังใต้ดินนะครับผมจะเดินท่อพี่อีนะครับฝังใต้ดินมาเลยครับเพื่อนๆครับ เดินเป็นลายเลยนะครับต้นไม้ทุกต้นนะครับในพื้นที่ธนกรฟาร์มเนี่ยครับผมจะเดินระบบน้ำไว้รองรับเกือบทุกจุดทุกต้นเลยครับ เพื่อที่เวลาหนาแล้งเนี่ยนะครับ มันจะได้มีน้ำนะครับมีความชุ่มชื้นอันนี้ผมเดินท่อพี่อีตัวเมนหลักผมก็ใส่เบอร์ยี่สิบแคบสมมือกันครับแล้วก็ต่อสายมินิสปริงเกอร์ขึ้นมาแบบนี้ครับเพื่อนๆเขาบอกใกล้ๆครับมาให้เพื่อนๆเขาได้เบิ่งใกล้ๆนะครับ ใส่สายมินิสปริงเกอร์นะครับดึงมาจาก main ข้างล่างนะครับแล้วก็มาปล่อยจากหัวมินิสปริงเกอร์นะครับนี่ครับ ก็ให้ น้ำต้นไม้ได้ทุกต้นนะครับ แบบเนี้ยก็ดีครับ นะครับเฮามีเวลานะครับมาเปิดน้ำให้ต้นไม้ สิ่งที่เฮาต้องดูแลก็คือมันเช็คนะครับว่าหัวไหนออกบ่ออกออกค่อยออกเบานะครับอันนี้ต้องอดูแลแล้วก็แม่นแน่นนะครับข้อดีนะครับสำหรับต้นพร้าวด้านนี้นะครับเพื่อนๆครับ ก็คือดูแลง่าย ดูแลง่ายนะครับ ดูแลง่ายแล้วก็ เวลามีปัญหาก็ซ่อมแซมง่ายนะครับตัวนี้นะครับเวลามีปัญหาต้องมาขุดนะครับเพื่อนๆครับบางเทื่อ ท่อมินิสปริงเกอร์หรือว่าสายน้อยเนี่ยครับสายไมโครเนี่ยครับอาจจะมีการหักการพับนะครับหรือมีการอุดตันนะครับเราต้องไปขุด ไปขุดไปเช็คนะครับอันนี้คือข้อยากข้อดีก็มีกันครับนี่ครับ ฝังไว้ใต้ดินเรียบร้อยแล้ว เวลาตัดหญ้าก็บ่ต้องย่านว่า ใบตัดหญ้าจะไปโดนไอ้ท่อพีอีนะครับ แล้วตรงนี้ก็เอาขึ้นมาใส่ต้นไม้เลยครับเพื่อนๆ แบบนี้ครับ มีข้อดีแต่มีข้อเสียนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ พอถึงฤดูที่เราต้องเช็คเรื่องน้ำนะครับเราจัดสรรเวลามาเช็คเรื่องน้ำนะครับ ปีนึงบ่เกินสองเทื่อครับ นอกนั้นก็สบายครับค่อยปิดเปิดวาล์วอย่างเดียวนะครับนะ จัดการดีๆครับ จะเทงานง่ายๆนะครับ อ่าวาล์วของผมใส่ผมก็จะเฮ็ดเป็นวาล์วลอยแบบนี้แล้วแหละครับพอปิดปุ๊บนะครับ จุดเดียวนะครับ ต้นไม้ประมาณเกือบร้อยต้นนะครับ เพื่อนๆครับ ก็จะได้น้ำนะครับ ออกแบบดี ออกแบบให้เฮาเฮ็ดงานง่ายๆนะครับ โอเคครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆมาเบิ่งระบบน้ำนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเอาไปประยุกต์ใส่ในพื้นที่ของเพื่อนๆนะครับ ระบบน้ำหยดนะครับ แบบลอยพื้น แบบฝังพื้นนะครับ มีข้อดีข้อเสียกันนะครับ ฝากครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อนๆครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางธนกรฟาร์มนะครับ ผมมีความรู้นะครับ มีประสบการณ์ เดี๋ยวผมมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆได้เห็นข้อดีข้อเสียนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ในแต่ละพื้นที่นะครับ เพื่อให้การเกษตรของเรานะครับ ยั่งยืนนะครับแล้วก็มีความสุขนะครับ คลิปนี้สำนี้นะครับ สวัสดีครับ